น้องๆเคยอยากเป็นเป็ดกันบ้างหรือเปล่าครับ น้องๆคงจะเคยแต่งตัวเป็นเป็ดกันสินะ แต่น้องๆจะรู้ไหมว่า น้องๆสามารถเป็นเป็ดได้เหมือนกัน ใช่ครับผม เป็ดจริงๆเลย เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปดูว่า แบบแบบนี้มันเป็นยังไง ไปกันเลยครับผม น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูก หรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้ม ต้องที่นี่เลย ร้านลิงกัง บริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมาย และไม่เพียงเท่านั้นยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits หกหมัดสุดโหด ยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลย ร้านริงกัง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับแมป Be A Duck ใน Roblox นะครับผมโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าสมกับธีมช่องสุดๆนะครับผมวันนี้พี่จะมาเป็นเป็ด ใช่แล้วครับผมแบบนี้เป็น map ของเป็ดนะครับผมใครคือ Duck Lover นี่ต้องชอบ map นี้อย่างแน่นอนนะครับผมนะ มันจะมีอะไรที่น่าทึ่งให้เราทำด้วยนะครับผมนะดูทุกคนอย่างแรกเลยนะครับผมนะ ระบบที่พี่ตึงไตมากก็คือระบบเปลี่ยนสีเป็ดครับผม ตอนแรกเข้ามากะว่าเอ๊ะมันเป็นเป็ดขาวเหรอนี่มันจะคนจะจะคนจะบอกว่ามันคือห่านจริงๆไม่ใช่นะมันเราสามารถเป็นเป็ดเหลืองได้เห็นไหมตอนนี้เราก็เป็นเป็ดเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเราสามารถฟักไข่ได้ด้วยนะ ทุกคนเราก็จะมีไข่อยู่ใช่ไหมมันก็จะมีเวลานะครับผม หลังจากไข่ฟักแล้วเนี่ยนะ ลูกๆก็จะออกมานะครับผมภายใน สามสิบ วินาทีเดี๋ยวเราจะมีลูกๆเดินตามด้วยนะ map เนี้ยมันจะมีมินิเกมให้เล่นหลากหลายมากนะครับผมทุกคนดูตัวอย่างนะครับผมว่ามันจะมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผมนะเหมาะสำหรับการเล่นเพื่อนๆนะผมนะทุยเหมาะสำหรับการเล่นกับเพื่อนๆโคตรๆเลย ลูกเราฟักแล้วมา เบโซโล duckling โอ้ ลูกๆของพ่อ อันแรกเลยที่สนใจอย่างยิ่งก็คือไอ้ลูกบอลที่มันกลิ้งลงมาน่ะนะโอเคเราเข้ามาแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำการไต่เต้าขึ้นไปสู่ข้างบนเราจะพาลูกเราไปสู่เส้นชัยให้ได้ เฮ้ยง่ายๆเออกระจอกมากโอเค นี่มันไม่มีทางที่มันจะโดนเราเฮ้ยไอตัวริมเนี้ยเข้ามาก่อน โอเคสบายๆนะครับผมอุ้ย easy อือหือชิวๆสบายๆนะครับผมสบายๆว้าวไปต่อเร็ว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  นี่นะครับผมเราก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วเฮ้ยมันง่ายเกินไปเปล่า เย้ วู้ เงี้ยผมเราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเกมนั่นไง award award คือเราเพิ่งชนะครั้งแรกเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าทุกคน อันนี้คืออะไรเหรอ เราสามารถเข้าลูกกลมๆนี้ได้ to the address you go ว้าวเฮ้ย พาพี่มาที่ไหนเนี่ยเอ้ยตอนนี้เราเข้ามาที่ที่ไหนไม่รู้ทุกคนโอ้ตอนนี้เราเข้ามาที่ถ้ำที่พิลึกพิศวงสุดๆโอ้นี่มันคือโอ้มันคือรูปปั้นเป็ดอันยิ่งใหญ่ ท่านราชาเป็ดคือข้าเท่านั้นเจ้าไม่มีทางได้เป็นหรอกรูปปั้นนั่นก็ข้าเองนั่นแหละ เราไปเล่น obby ดีกว่ามันจะมี obby ให้เราเล่นด้วยนะทุกคน obby นะผมนะมันจะมีบาง map เหมือนให้เราเล่นกับเพื่อนด้วยนะทุกคน North add me ไม่ add ดูหรอก add ทำไมอ่ะโอเค อ๋อโอเคเราต้องช่วยเหลือเพื่อนๆขึ้นไป ไปเลยเป็ดเหลืองเราช่วยนายเองส่วนเรารออยู่ข้างล่างนั่นแหละ ไปสิ นายจะถึงหรือเปล่าวันนี้นาย <laughs> เขาจะถึงเส้นชัยในอีกไม่ช้านี้แล้วก็เย้นายนายเราด้วยดินายนายเราไปด้วยไอ้หนู เออ สักที ไปเลยไปพวกนายไปเลยเดี๋ยวเราเฝ้าเองตรงนี้ เร็วเร็วเร็วสามคนช่วยกัน <laughs> โอ้ยเนาะสงสารแท้ ไปเลยเราให้นายไปก่อนโอเค เอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ นายไปเลยดีมาก เออ สวยงามเพื่อนเย้ thank you thank you so much นี่เป็น obby สำหรับโซโล่นะอันนี้บอกเลยว่าท้าทายชีวิตสุดๆถ้าคุณเจ๋งจริงคุณต้องผ่านอันนี้ให้ได้เอ้ยคุณตัวใหญ่คุณก็จะเหยียบตัวนี้ โอ้โหขี้โกงอ่ะ เลยเราก็ตึงเกินไอเราก็ตึงเกิน bess เอาใหม่ ก็คือไปถึงแล้วแล้วขิงกันเราอ่ะ อยู่ไปสิอยู่อย่าขาสั้นสิ <laughs> ไปสิยูจะจะตามไป ถ้าขึ้นสองมันจะหาดไหมอะทุกคน ไปแล้ว เย้ อันนี้จะเป็นแบบว่าเอาดาบมาชงเช้งกันนะในนี้นะผมเราสามารถชงเช้งกันได้นะผมน่าจะมีใครตามเรามาอยู่บอกเลยว่า ศักดิ์ศรีไม่มีใครยอมใคร เราเขาพลาด เราก็แพ้ไป sweeper กระโดดหลบแดงๆเนี่ยห้ามตกน้ำเนี่ย โอเคนะครับผมนะแล้วก็ทีนี้พี่มีสูตรไว้ทุกคนเราต้องอยู่ข้างในไว้เราจะรอดเชื่อพี่ง่ายนะผมนี่เราสามารถแบบเล่นกับตัวอื่นได้นะเห็นตัวอื่นแบบว่าอ้าว เอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เราถือว่าเราแกล้งพลาดเฉยๆนี่ไง โถสบายสบาย นอนไปนอนนอนนอน นอนเอ้ยสูตรใหม่ ว้าว เอ้ย อันนี้มันเป็น ชิงช้าเวอร์ชั่นไหนวะเนี่ยอ๋อช่วยด้วยเออโอ้จะเป็นลมแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะ map เป็ดนะผมใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับดูซิว่าพี่จะเล่น map อะไรนะครับผมนะ สวัสดีครับผมพี่คือ Beyond No หนึ่ง